สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะ กดกระดิ่งแล้วก็อย่าลืมกดตัวข้างบนตัวที่3ค่ะ เพราะว่าตัวนั้นสำคัญมากๆ ท่านจะได้ไม่พลาดทุกคลิป และท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะ ขออนุญาตเตือนก่อนรับฟังดวงนะคะว่า การที่เราดูดวงเราเชื่อเรื่องดวง ขอให้ดูและเชื่อแบบมีสติอย่าได้งมงาย ดูดวงดูเพื่ออยู่เหนือดวง อย่าดูดวงเพื่อเดินตามดวงนะคะ และข้อนี้สำคัญมากๆค่ะ นี่เป็นดวงรวมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังคลิป หรือนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองนะคะ ค่ะก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตแจ้งสำหรับท่านที่เกิดในราศีตุลนะคะ ก็คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคมค่ะ ถึง 15 พฤศจิกายน คลิปนี้ท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดเลยทีเดียวนะคะ ชาวราศีตุลมาเริ่มฟังกันเลยนะคะ ว่าดาวพฤหัสย้ายในครั้งนี้ ดวงชะตาของท่านจะดีขึ้นหรือว่าแย่ลง ข้อนี้สำคัญมากๆค่ะ ไอ้คำว่าแย่ลงเนี่ย เพราะว่าดาวพฤหัสเป็นดาวใหญ่ ย้ายแต่ละครั้งดวงชะตามักจะเกิดการเปลี่ยนแปลงกับทั้ง 12 ราศีนะคะ ไม่ดีขึ้นก็จะแย่ลงค่ะ หรือว่าบางท่านก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงคงที่ทรงๆนะคะ แล้วทีนี้ชาวราศีตุลท่านจะเป็นยังไงล่ะ จะมากหรือน้อยทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับพื้นฐานของดวงชะตาของแต่ละท่านด้วยนะคะสำหรับการเปลี่ยนแปลงที่ท่านจะได้รับในครั้งนี้ค่ะ เอาละค่ะดาวพฤหัสนะคะ จะย้ายในครั้งนี้จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 8 พฤศจิกายน 2564 ยาวไปจนถึง 8 เมษายน 2565 เลยทีเดียวนะคะ ใน 5 เดือนนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับท่านบ้าง เรามาเริ่มฟังกันเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ ชาวราศีตุลการงานของท่านจะโดดเด่นค่ะ การงานที่ท่านทำนั้นจะเด่น นั่นก็หมายถึงการเงินของท่านก็จะตามมานั่นเองนะคะ โดยเฉพาะท่านที่ทำงานประจำช่วงนี้ ท่านจะมีโอกาสได้ทำงานพิเศษ จะด้วยเหตุผลกลใดก็ตาม จะว่าดวงขึ้นหรือว่าดวงดีก็ไม่สามารถบอกได้แต่ที่แน่ๆ ช่วงระยะเวลานี้ท่านจะมีงานพิเศษเข้ามานะคะ ชาวราศีตุลท่านบางท่านย่ำแย่มาพักใหญ่ๆแล้วนะคะ หรือบางท่านไม่เคยแย่ก็แย่นะ อยากได้อะไรก็ไม่ค่อยจะได้ อยากซื้อก็ไม่ค่อยได้ซื้อ เพราะว่าการเงินชักหน้าไม่ถึงหลังนั่นเองนะคะ บางท่านไม่เคยมีหนี้ก็เป็นหนี้ หรือบางท่านโอ้โหหนี้เก่าไม่ลด แถมหนี้ใหม่เพิ่มเข้ามาอีกนะคะ แต่บางท่านเปลี่ยนไปเลยก็มีค่ะ มีการวางแผนการใช้เงินทั้งๆที่ผ่านมาไม่เคยทำแบบนี้นั่นเองนะคะ โอ๊ยทำไมต้องพูดยืดยาวก็เพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้ล่ะค่ะ ท่านจะมีโอกาสได้ทำงานพิเศษเป็นระยะระยะนะคะ งานพิเศษก็คือว่าท่านจะมีเงินพิเศษเข้ามาอย่างแน่นอน อาจจะเป็นงานช่วยเหลือจากงาน งานแทรกงานเร่งงานด่วน ส่วนท่านที่ทำงานประจำท่านคงสงสัยใช่ไหมคะว่าก็ตัวท่านทำงานประจำจะมีได้ยังไงใช่ไหมคะไม่มีแน่นอนไม่มีงานจ็อบไม่มีงานพิเศษไม่มีเงินพิเศษเข้ามาอย่างแน่นอนท่านจะมีเงินพิเศษเข้ามาได้ยังไงช่วงนี้นะคะท่านจะได้ทำโปรเจกต์ใหม่ๆค่ะจะได้รู้จักกับคนเพิ่มมากขึ้น บางท่านก็ได้เงิน จากการที่ว่าตัวท่านนั้นตำแหน่งหน้าที่เติบโตขึ้น ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนั่นเองนะคะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งผู้หลักผู้ใหญ่จะสนับสนุนช่วยเหลือท่านจะมีเงินเพิ่มจากงานประจำที่ท่านทำนั่นเองค่ะ แต่หากท่านทำงานอิสระนะคะโอ้รับงานอิสระเจ้าของร้านค้ารับเหมาต่อเติมฟรีแลนซ์นี่เป็นอาชีพที่ยกตัวอย่างนะคะช่วงนี้ท่านจะสังเกตได้เลยนะคะว่าท่านจะได้เดินทางบ่อยกว่าช่วงที่ผ่านมาค่ะต้องไปทำงานต่างจังหวัดบ่อยและทีช่วงนี้ท่านจะดีขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมานั่นเองนะคะบางท่านนะคะไม่เคยได้เดินทางก็จะได้เดินทางนะคะซึ่งเกิดจากงานที่ท่านทำนั่นแหละค่ะบางท่านจะได้มีหุ้นส่วนนั่นก็หมายความว่ามีคนสนใจหรือว่าในงานของท่านหรือในธุรกิจของท่านนะคะตกลงเป็นหุ้นส่วนหรือว่าตกลงเป็นคู่ค้าที่ผ่านมาดวงของชาวราศีตุลนะคะ บางงานบางอาชีพเหมือนจะโดนปิดเหมือนจะโดนบดบังนะคะไม่ค่อยจะโดดเด่นทั้งๆที่สินค้าหรือว่างานที่ท่านทำก็ไม่ได้ไปกว่าใครเลยนะคะแต่ทำไมมันไม่ปังมันไม่เด่นมันไม่มีอะไรดีขึ้นแต่ช่วงนี้ล่ะค่ะหากท่านพื้นฐานดวงดีๆอะไรที่เคยแย่ๆท่านจะดีขึ้นทีละนิดนะคะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาค่ะฉะนั้นจากนี้ไปจงตั้งใจทำงานให้เต็มที่ความท้อแท้เบื่อหน่ายโยนทิ้งไปให้หมดค่ะในช่วงนี้เพราะช่วงระยะเวลานี้ท่านจะมีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์การงานของท่านจะยุ่งขึ้นและงานของท่านจะเยอะและเพิ่มมากขึ้นท่านจะมีคนมาว่าจ้างให้ทำนั่นทำนี่หรือจะมีคนชักชวนให้ไปทำงานร่วมกันบางท่านก็รับจ็อบรับงานพิเศษร่วมกันหรืองานเขาเยอะทำไม่ทันเขาจะโยนงานมาให้ท่านช่วยทำนะคะที่พูดมาคือที่มาของเงินที่ท่านจะได้ค่ะเหนื่อยและเครียดท่องเอาไว้นะคะว่าเหนื่อยงานเครียดเรื่องงานดีกว่าไม่มีอะไรให้ท่านทำนะคะช่วงระยะเวลานี้การเงินของท่านจะมาจากงานของท่านเป็นหลักหรือจะมาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวท่านเองแต่ท่านจะสังเกตได้ด้วยตัวเองเลยนะคะว่าการเงินของท่านดีขึ้นจริงๆถึงจะไม่ถึงขั้นเต็มไม้เต็มมือก็ตามนะคะแต่ท่านจะมีใช้จ่ายแบบที่โอ้ไม่ต้องอดเหมือนเดิมแล้วนะช่วงที่ผ่านมา อดทน ต้องมีความอดทน หิวอะไรอยากกินอะไรก็ต้องทนเอาไว้ก่อน เพราะว่าภาระ ค่าใช้จ่ายเยอะนั่นเองนะคะ แต่ในช่วงระยะเวลานี้มีกินมีใช้ค่ะ และที่สำคัญในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะได้ซื้อสิ่งของที่ท่านอยากได้มานาน หากไม่ใช่ของที่ท่านใช้ส่วนตัว ก็อาจจะเป็นสิ่งของภายในบ้าน ซึ่งเป็นของใช้ที่จำเป็นภายในบ้านนะคะ หรือว่าบางท่าน มีกำลังขึ้นมานิดนึงละ รถคันเดิมใช้มานานใช้ทำงานมานานละ ใช้ค้าขายมานานละ ช่วงนี้ท่านก็มีดวงจะได้ซื้อรถคันใหม่หรือว่าจะได้รถคันใหม่นั่นเองนะคะ คือพูดง่ายๆ ได้หนี้เพิ่ม แต่ว่าได้ของใหม่เข้ามานะคะ การที่ท่านจะได้ของชิ้นใหม่ๆของแต่ละท่าน ก็จะแตกต่างกันออกไปด้วยนะคะ คือพูดง่ายๆ การได้สิ่งของชิ้นใหม่ๆของแต่ละท่านนั้น แตกต่างกันบางบ้านนี่ได้ซื้อทีวีเครื่องใหม่นี่ก็โอ้สุดยอดแล้ว อยากได้มานานแล้ว แต่จังหวะไม่ให้เงินไม่ค่อยจะพอใช้นั่นเองนะคะ เพราะทั้งหมดที่ท่านได้ก็ล้วนมาจากการงานที่ท่านทำเป็นหลักนั่นเองค่ะ โดยเฉพาะท่านที่ทำงานหลากหลายอย่างในเวลาเดียวกันช่วงนี้ เงินของท่านเข้ามาดีจริงๆนะคะ 5 เดือนนี้หากท่านติดๆขัดๆในช่วงที่ผ่านมาท่านจะดีขึ้น แต่หากท่านทำงานประจำท่านก็จะได้เงินจากงานพิเศษที่ท่านทำประจำนั่นแหละค่ะ อาจจะได้ค่าคอมเพิ่มอยู่ๆก็โอ้โหทำไมเดือนนี้ขายดีจัง จะเป็นลักษณะนี้นะคะ หรือได้ค่าล่วงเวลาช่วงระยะเวลานี้บริษัทที่ท่านทำงานดีงานเดิน พนักงานก็ต้องได้ทำ OT เพิ่ม หรือท่านจะมีเหตุให้ได้เงินค่ะ ได้ลาภลอยประมาณนี้นะคะ การเงินของท่านดีขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอนค่ะ อย่างน้อยๆท่านก็จะมีจับจ่ายใช้สอยคล่องมือกว่าช่วงที่ผ่านมานะคะ ทีนี้มีเรื่องที่ท่านจะต้องระมัดระวังนะคะ ทีนี้นะ ช่วงระยะเวลานี้นะคะ คนโสดสนิทเรื่องของความรักแล้วนะคะ ความรักของท่านในช่วงนี้คนโสดสนิท ท่านจะเจอคนที่ท่านชอบพอ แต่หากท่านคบหาดูใจกันมาสักระยะหรือว่าคบหากันมานานละ อาจจะถึงขั้นสละโสดได้เลยนะคะ แต่ข้อนี้สิน่าเป็นห่วง คนมีคู่ช่วงนี้มีเสน่ห์หรือว่าชาวราศีตุลช่วงระยะเวลานี้มีเสน่ห์นะคะ คนมีคู่ให้ท่านระมัดระวัง จะมีคนเข้ามาแทรก จะมีมือที่สาม มีคนมาชอบพอท่านหรือตัวท่านนั้นอาจจะไปชอบพอใครบางคนเข้านะคะ ขอให้ท่านจิตใจหนักแน่นค่ะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ หากตัวท่านถลำนะคะ ชีวิตครอบครัวของท่านจะถึงขั้นแตกร้าว หรือว่าจะยุ่งวุ่นวายในภายหลังนั่นเองค่ะ ระวังให้มากๆหากท่านมีคู่ครองนะคะ อะไรที่ผิดศีลธรรม อย่าทำเลยดีกว่าค่ะ เพราะว่าชาวราศีตุลช่วงนี้ท่านจะได้พบเจอกับสังคมใหม่ๆ ได้พบปะกับผู้คนเพิ่มมากขึ้น จะได้ร่วมงานกับเพื่อนร่วมงานใหม่ๆ หรือได้ทีมงานใหม่ๆนะคะ จะมีคนเข้ามาชักชวนไปทำงานร่วมกัน หรือว่าค้าขายร่วมกัน ท่านจะได้สัมผัสกับสิ่งใหม่ๆงานใหม่ๆเพื่อนใหม่ๆได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆนี่คือสิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นกับท่านในช่วงระยะเวลานี้นะคะหากท่านเป็นนักศึกษาท่านก็จะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆได้ไปเรียนสถานที่ใหม่ๆด้วยเช่นเดียวกันรายจ่ายของท่านช่วงระยะเวลานี้รายจ่ายเพิ่มมากขึ้นรายจ่ายเยอะขึ้นแต่จะได้ไปในที่ที่อยากจะไปอยากไปเที่ยวก็จะได้ไปเที่ยวอยากไปไหนก็จะได้ไปจะมีโอกาสได้ไปนะคะแต่หากที่ผ่านมาท่านเจ็บป่วยไม่สบายช่วงระยะเวลานี้ท่านจะค่อยๆดีขึ้นนะคะและท่านจะมีข่าวบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ท่านนั้นตกอกตกใจเข้ามาก็ขอให้มีสติในการรับฟังข่าวนะคะเอาล่ะขออวยพรให้ชาวราศีตุลโชคดีมีความสุขนะคะเงินไหลนองทองไหลมาค่ะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเจอกันใหม่คลิปหน้ากับคนแชร์ข่าวพารวยกราบขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะหากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยสวัสดีค่ะ